สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนรวมถึงนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ วันนี้ Lee Sorot ก็จะมาทำภารกิจใหม่ๆ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันเลยครับ เมื่อเราเดินทางทางเรือมาถึงท่าเรือวัดอรุณนะครับ เรือด่วนหรือเรือข้ามฟากจากท่าเตียนก็ตาม ด้านขวามือเป็นโรงเรียนประถมทวีธาภิเษกส่วนด้านซ้ายมือเป็นศาลาของเมรุวัดอรุณราชวรารามออกจากซอยมาเลี้ยวขวาครับ ทางจะเป็นถนนเดินรถทางเดียวหรือเรียกว่าวันหนึ่งเวทางหนึ่งวันเวนะครับ ด้านขวามือจะเห็นว่ามีรถชาวบ้านจอดอยู่ แนวยาวริมกำแพงกองทัพเรือจริงๆแล้วกลางวันจอดไม่ได้นะครับโดนล็อกล้อหรือโดนใบสั่งนะกลางคืนอาจจะรุ่มอร่วยได้นิดหน่อยแต่กลางวันห้ามจอดใครมากลางวันห้ามจอดนะครับ เมื่อออกมาจะเจอถนนอรุณอมรินทร์ให้ดูรถให้ดีจากนั้นเลี้ยวขวาตาม จี พี เอส ไปเลยครับเลี้ยวขวา พอเราเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บก็ตรงยาวนะครับตรงยาวตรงนี้จะมีร้านข้าวอยู่ด้านซ้ายมือก็รสชาติอร่อยนะครับส่วนด้านขวามือเป็นวัด วัดชนะว่าวัดชาปนกิจสถานกองทัพเรือนะครับ ข้ามคลองไปตรงนี้เป็นคลองส่งน้ำ ระวังรถหน่อยนึงนะครับข้ามคลองไปจะเห็นว่าเป็นเส้นทางตรงตรงนี้รถใช้ใช้ความเร็วสูง ใครขับขี่ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะมีรถตัดออกมาจากกองทัพเรือได้ ทีนี้จะเป็นสะพานใหม่นะครับเพิ่งสร้างเสร็จ ปีนี้เลยนะครับเป็นสะพานที่ตรงยาวไปถึงแยกปิ่นเกล้าเลยนะครับเป็นสะพานยกระดับซึ่ง ฟรีนะครับฟรีใช้ฟรีแต่ว่าจริงๆแล้วรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้นนะครับ ก็ลดภาระการรถติดที่บริเวณแยกศิริราชได้ดีมากๆเมื่อก่อนใครจะมาเนี่ยผ่านแยกศิริราชเนี่ยถือว่าเป็นแยกความเป็นความตายเลยนะครับเพราะว่าคนป่วยเนี่ย หลายๆคนสูญเสียชีวิตจากการเดินทางตรงนี้แหละครับมันไปไม่ถึงรถมันติดนะเดี๋ยวนี้มันรถโล่งเลยนะครับกลางคืนยิ่งโล่งนะ ด้านซ้ายมือถ้าเลี้ยวเนี่ยจะไปโรงพยาบาลธนบุรีเราเลี้ยวนะครับเราเลี้ยววันนี้เราเลี้ยวจากนั้นจะพาไปทางลัดอ่าครูจะพาไปทางลัด ตรงยาวครับตรงยาวสังเกตใน จี พี เอส ตรงนี้จะมีจุด สีเหลืองๆอยู่นิดหน่อยตรงนี้เพราะว่ามีรถเยอะมีร้านอาหารนั่นเองก็จะมีรถจอดอาหารชื่อดังตรงนี้ก็คือสุกี้เดี๋ยวพาไปดูสุกี้นะครับด้านขวามือเป็นโรงพยาบาลธนบุรีโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่ มีคุณหมอเก่งๆอยู่เยอะเลยของย่านฝั่งธนใกล้ศิริราช ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเขาเรียกว่าหอพักข้าราชการทหารเรือชั้นสัญญาบัตรหรือเรียกว่าวังนันทอุทยานก็ได้นะมีท็อปมีร้านอาหารต่างๆมีคาราโอเกะนะครับแล้วก็มี ศูนย์การค้าย่อมๆตรงนี้จะเห็นว่าเรียงรายไปด้วยผู้คนที่มารับประทานอาหารกันซึ่งมีอาหารชื่อดังของย่านนี้ก็คือสุกี้นั่นเองแต่ตั้งแต่มันขึ้นราคาเนี่ยครูก็ไม่กินเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้หมูแพงก็ขึ้นหกสิบพอหมูถูกแล้วไม่ยอมลดราคาลงเนี่ย ก็ถือว่า ผู้บริโภคไม่ถูกใจสิ่งนี้ จากนั้นตรงนี้เป็นสามแยกระวังด้านซ้ายมือนิดนึงเพราะเราจะเลี้ยวขวาครับรอจังหวะดีๆแล้วก็ ให้สัญญาณขวาขออนุญาตเลี้ยวหน่อยครับอ่าเลี้ยวได้นะ บางทีกั้นไม่ให้เลี้ยวนะครับ จากนั้นตรงไปเลยครับตรงไปตรงนี้เรียกว่าตลาดพรานนกเมื่อก่อนมีนายพรานมาล่านกอยู่แถวนี้นะครับด้านขวามือนะแต่ว่าเป็นตลาด เช้ากลางวัน กลางคืนเนี่ยก็ปิดเงียบๆนะครับเป็นตลาดที่เปิดเวลาเช้ากลางวันตรงนี้ครับถึงแยกนี้แล้วเป็นแยกที่ มีชื่อเสียงพอสมควรเรียกว่าแยกพรานนกนั่นเองก็ จะมีร้านทองหลายร้านทีเดียว โบราณเขาว่ากันว่าคนจีนนะครับ ตรงไหนก็ตามที่มีร้านทองเยอะๆแปลว่าตรงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจดีนะมีแม่ค้าขายของเยอะนี่ครับคนไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ ดูไว้ครับคนไม่ดีนะครับดังนั้นถือว่าทำผิดกฎจราจรจริงๆแล้วเนี่ยเราควรใส่หมวกกันน็อกนี่ก็เหมือนกันครับนี่นะมอเตอร์ไซค์เหลืองนี่ก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกถอยมาให้ดูเลยครับอ่าขอประนามหน่อยนะครับการไม่ใส่หมวกกันน็อกก็เหมือนการทำผิดกฎจราจรสมควรโดนประนามโดนปรับแล้วยังอันตรายต่อชีวิตตัวเองด้วยถ้าเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ดังนั้นพวกเราควรใส่หมวกกันน็อก ตรงนี้ก็รอไฟแดงนิดนึงนะครับไฟแดงนิดนึง มันนับถอยหลังนะครับมองเห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าหลายๆคนไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับทำผิดกฎจราจรนะ จริงๆแล้วเนี่ยครูเนี่ยอยากจะปรับเงินให้หมดเลยนะครับ ตรงไปจะเห็นว่าจะมีตลาดกลางคืนอยู่นะครับเป็นตลาดพันนกแต่ว่าไม่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตรงนี้เป็นเขียงหมูก็จะขายเนื้อหมูสดๆกันแล่หมูตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือเป็นคอนโดที่ชื่อว่าดีบูราพลานนก ซึ่งเป็นคอนโด เขาเรียกว่าอะไร medium rise นะครับความสูงสิบสามชั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านบาทเมื่อสิบปีก่อนนะตอนนี้คงไม่ได้แล้วนะครับ แต่ครูว่าทำเลตรงนี้มันยังไม่ไม่ไม่เฉียบนะมีคอนโดใหม่เกิดขึ้นเยอะนะนี่ครับไม่ใส่หมวกกันน็อกอีกแล้วครับสองคนนี้นะครับแหม คนเดิมนะสองคนนี้ผู้หญิงข้างหน้าคอนโดด้านข้างชื่อว่า The Base นะครับ The Base เป็นคอนโดใหม่ที่ น่าสนใจมากๆเพราะคอนโด low rise แปดชั้นตรงนี้ครับด้านขวามือนะกำลังจะเปิดแล้วนะเรียกว่าเป็นคอนโดที่ ถือว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลศิริราชมากที่สุดดังนั้น คุณหมอพยาบาลเนี่ยถ้าทำงานศิริราชตรงนี้น่าอยู่มากเพราะว่าใกล้ครับเดินมาทำงานได้เลย หรือถ้าเกิด นั่งรถมอเตอร์ไซค์ก็นาทีเดียวถึงครับจากนั้นเลี้ยวซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้ายมือตรงยาวไปจะเห็นว่าใน จี พี เอส เนี่ยให้เราตรงไปกับรถนะครับแต่ครูจะพาไปทางลัดนะครับเป็นสะพานที่สร้างใหม่เหมือนกัน สะพานข้ามแยก สถานีรถไฟ บางขุนนนท์ จริงๆแล้วเขาเรียกว่าสถานีรถไฟจรัญสนิทวงศ์นะ ตามป้ายสถานีนะครับสถานีรถไฟจรัญสนิทวงศ์ ตรงนี้ก็จะเข้าถึงถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วเป็นถนน หัวใจเมนหลักของฝั่งธนเลยก็ว่าได้นะเป็นถนนที่ยาวมากๆนะครับจากแยกท่าพระ ไปถึงรัชดาเลย แล้วก็จะข้ามสะพานนี้ครับช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดแล้วก็ลดความสูญเสียชีวิตจากผู้ป่วยที่จะไปถึงโรงพยาบาลศิริราชไม่ทันเดี๋ยวครูจะหักกล้องไปด้านขวามือจะเห็นว่า นี่ครับใหญ่ๆนี่เลยอลังการงานสร้างครับ สถานีรถไฟฟ้า MRT บางขุนนนท์เป็นสถานี intersection ซะด้วยคอนโดแถวนี้จะราคาสูงมากในย่านนี้นะเพราะมันเป็นสถานีที่เปลี่ยนถ่ายไปสถานีอื่นได้นะครับด้านล่างก็เป็นสถานีรถไฟไทยด้านบนเป็นสถานีรถไฟฟ้าในอนาคตอาจจะมีสถานีรถไฟฟ้าคล่อมรถไฟไทยตัดสายสีส้มอีกต่างหากตรงนี้ระวังให้ระวังให้ดีนะครับจะทำการเลี้ยว ดูรถด้านหลังให้ดีแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับอย่าอย่าเลี้ยวกระชั้นนะอันตรายนะครับเพราะรถมาเร็วนะครับต้องให้สัญญาณดีๆ ตรงนี้เป็นทางลัดนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงเลยครับนี่ลดระยะทางได้เกือบห้าร้อยเมตรทีเดียวนะแต่ว่าต้องขับระวังหน่อยนะแม่มีหมาตัดหน้าตัวหนึ่งนะครับ มองไปตรงด้านข้างจะเห็นว่าเป็นสถานีรถไฟสามารถไปไกลได้ถึงภาคใต้เลยนะครับหรือภาคตะวันตกก็ได้นี่ครับถึงแล้วสถานีรถไฟฟ้า MRT บางขุนนนท์สะดวกมากๆเลยใช้เวลาไปทั้งสิ้นประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะเจ็ดนาทีเท่านั้นเองครับเรียกว่าเร็วมากๆดังนั้นวันนี้ก็ขอพาเดินทางเพียงเท่านี้ใครอยากให้ครูพาไปไหนอีก ก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับวันนี้ครูขอตัวลากันไปก่อนแล้วหวังว่าพวกเรา มีโอกาสเข้ากรุงเทพอย่าลืมใช้เส้นทางที่ครูพานำเที่ยววันนี้นะครับไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel ครูด้วยนะครับ